ไปเบิ่งลุงเพิ่นใส่เบ็ดครับ เบ็ดอันนี้คือเบ็ดโฟมนะพี่น้องเบ็ดโฟมเบ็ด บ้านผมเอิ้นเบ็ดปอม ปอมโฟมนะ เอาไปครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆเท่านี้แหละ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเด้อพี่น้อง เบิ่งลุงเพิ่นใส่เบ็ดเด้อ เด้อพี่น้อง อันเด้ เบ็ดโฟมครับเบ็ดปอบบ้านเฮา นี่
อ่าถ่าย
ขี้กระเดือน แจ๋วครับ น้ำบ่มีเนาะ
เฮ้ยมันก็ต้องถึกนะ
แต่ว่ามันมีปลาดุกอยู่ ค่อยอัน
ออกมา
มาก้านนะ
เฮ้ยมันออกมามันก็กินแล้วแหละ
โอ้ได้การ
เนี่ย
ไปไปทางไหนต่อ
<laughs>
นี่แหละนี่นี่นี่ ให้นี่กับให้ใต้หั่น ปลามีน่ะปลาโข่น่ะรุ่นดำผ้าเนี่ย
บ่ว่าเลย
มันแล่นจุกแจ๊กจุกแจ๊กอยู่
ใส่เบ็ด
บ้านผมเอิ้นเบ็ดปลอมเบ็ดปลอมใส่ไปเลยนั่น กลางไห่กลางหน้านี่แหละอันนี้หน้าเขายังบ่ดำเด้อพี่น้องเบิ่งได้ ลุงเพิ่นเอามาใส่เจ้าเอาขี้เดือนมาแต่ใส่
อยู่เฮือนนั่นแหละ
ขี้เดือนแดง
เดือน ทำไมมีเบ็ดแบ่งไปไหมหลายได้เลย
โอ้ยบ่บ่อันนี้เห็นบ่ปลามันก็ แล่นจวกจวกอยู่นะ
ใส่ ไปแบบนี้แล้ว มันก็มีถึกของมันเอง
ปลา ปลามอสิบืนออกสระน้ำแล้วก็ปลาตอนนั้นน่ะลุงมันอัน ปลาอันมันบืนมาจากห้วยนะ
ปลามันเบินมาแต่ห้วยมันมีห้วยนี่เด้
มัน แม่น
มันมีร่องขึ้นมา ว่างนั้นของเฮาบ่ยังบ่มีร่องขึ้นเด้ ปีนข้ามเลยขนาดนะ ปลาข้อขลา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 ข้ามมา
ค่อยระวังมันสิมีอยู่ปลา
มันก็ออกจากสระลุงสันหลายปลา ปลามันออกได้ยามนี่ ในสระ
ค่อยว่าสิเฮ็ดเบ็ดคัน เบ็ดปลอมค่อยคันค่อยคันลุยว่ะ
เบ็ดคันกับเราง่ายๆนะ
เออก็เฮ็ดเป็นอยู่
ไม่ยาก เบ็ดคัน
ค่อยแทงค่อยแทงอัน บ่ถึกมันแล่นจวกๆนี่
เลาะนี่
เออโคสน้ำผ้าให้ซองให้น่ะก็มี
เมื่อวานไปใส่หน้าตรงนั้นก็คอใหญ่ที่โอ้ย
ได้ได้ก็ โอ้อยู่นะ โอ้บ่น้อย เดี๋ยวเดี๋ยวจักมือเฮาเฮายังไปนำกันลุง เดี๋ยวบ่ใส่เบ็ดนี่แหละหาใส่เบ็ดน่ะส่วนน่ะ
กูอยากมาใส่มองหนึ่ง
มองได้
มึงเห็นบ่ แกงสา
เบิดแล้ววะ
อ้าว
โอ้สองสามร้อยให้ได้บดใส่ภาษาไทยนะ
เดี๋ยวขึ้นเบามาใส่อีก
อ่า <laughs> มันคืออยู่เลยเนาะ
มันคือมันอยู่
มันมีน้ำเว้ย
มีน้ำ ย่างไป
ไป
เจ้าย่างไปน้ำข้ามนู่น
มาแล้วผ่าไปแล้วมันบนน้ำอะไร
ไอ้ขาเจ้า
โอ้ข่อยบกล้าเลยข่อยย่างตีนเปล่า ย่านเลย อันเหยืองน่ะ
ลุงฉีดยาเนี่ยไหนได้
นั่นแหละ
ฉีดยาหกสิบปีนะฉีดยากันบาดพยักเนี่ย
กัน
มันบาดในมือในตีนนี่คือจะดีเร็วเลย ผู้เฒ่าเนี่ยพ่อไปฉีดในตู้กันไปฉีด ลุง
กันบาดทะยักน้ำกัน อันเหยืองพวกงูพวกอย่างนี้แล้วโมเมนตะแก้วเนี่ยได้ข่อย เหยียบแล้วมันแว่งกัดหนับโอ้ย
น้ำไม่ย่างน้ำขนานบ่ได้ งูพิษบ่เคยลงน้ำ
เออ
คือคืองูพิษนี่ถ้ามันมีน้ำมันบ่ลงเลยงูมันก็ได้ บ่ลงเด็ดขาดเลย
กัดอยู่ปะ หูอยู่นั่นน่ะ
งูบ่กัด
อืม
บ่เคยกัดไผ ไม่กัดแล้วช่วยหมาหมด
เป็นการเซตใส่เบ็ด ตอนแรงของลุงมื้อนี้ครับ เดี๋ยวมื้อจังใดถ้ามีโอกาสสิมาเบิ่งเพิ่นกู้เบ็ดนะครับ แล้วก็สิเบิ่ง ปลานำเพิ่นว่าได้บ่มื้อ แจ๋วครับ